ครับผม
ยืนรอเลย อ่าอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งต่อกันไป ไว้ที่หลัง อ่ะหนึ่งเลย ไม่เป็นไร
สายใหญ่ไปแล้วนะสายใหญ่ไปแล้ว สายใหญ่นะไปแล้วนะ
สายใหญ่
ขอใหญ่ ขอใหญ่ไปปุ๊บเลยครับ
เออ เบาๆกวาดกวาดได้สู้กันขอใหญ่ไปปุ๊บน้ำไม่เป็นไร เอาแล้วนานที่ไปกวาดเอาเอาไปเลย เดี๋ยวใส่เลย
เอามาหน่อย
ถ้าเริ่มเปียก
ไม่ทัน
มาตอนกี่โมงฮะ
ประมาณสักเก้าโมงกี่โมงอะเริ่มมาละนะประมาณเก้าโมง
เรา เราขนของทันไหม
ขนของไม่ทันเลย
เดี๋ยวฮะ
มันมาไวมากเลยมาไวมาก
แล้วแล้วท่านไปอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนั้น
ท่านออกไปไงออกไปไง
น้ำมา เขาอยู่ในห้องน้ำอยู่
เหรอฮะ
ห้องน้ำแล้ววิ่งออกมาเดี๋ยวไม่ทันเลยแหละ
แล้วออกไปไง
แล้วกลับมา มาขนของเตรียมเอกสารแล้วก็
สิ่งของพวกน้ำอาหารนะครับมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนตามจุดที่เป็น พื้นที่อพยพต่างๆสำหรับวันนี้นะครับวันนี้จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูโดยหน่วยได้รับการประสานจากทางอำเภอเวียงสานะครับให้ทำการฟื้นฟูที่บริเวณวัดต้นขนุนนะและพื้นที่ใกล้เคียงครับวันนี้เราได้นำกำลังพลและยุทโธปกรณ์มาช่วยเหลือในการทำวัดก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จึงขยายไปบริเวณพื้นที่ข้างเคียงให้กับช่วยเหลือเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปครับ